สวัสดีค่ะ ถ้าค่ายเก่ามันผีก็เปิดค่ายเองไปเลยสิคะ คลิปนี้มาส่องอัปเดตความเคลื่อนไหวยอร์ช ยงศิลป์สานฝันการเป็นศิลปินเตรียมปล่อยเพลงเซเว่นภายใต้สังกัดยอร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงวัยรุ่นที่มีความสามารถรอบด้านจริงๆ สำหรับยอร์ช ยงศิลป์ไม่ว่าจะเป็นผลงานแสดงที่เขากลายเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายจากการแสดงในละครเรื่องทองเนื้อเก้า รวมไปถึง skill การร้องเพลงและเต้นที่ยอร์ชได้โชว์ให้เห็นผ่านไลฟ์ครั้งต่างๆ ก็กลายเป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ตอยู่พักใหญ่ หลังจากที่ยอร์ชไปเป็นเทรนนี่อยู่ที่ประเทศเกาหลีอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงนี้เจ้าตัวก็กลับมาประเทศไทยและรับงานออกอีเวนต์ให้ติดตามกันมากขึ้น โดยเฉพาะข่าวการเดบิวต์ซิงเกิลให้แฟนๆได้ติดตามกัน ซึ่งล่าสุดก็มีอัปเดตความเคลื่อนไหวออกมาอีกครั้งนะคะ น้องยอร์ชได้เปิดค่ายเพลง ยอร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์ของตัวเองพร้อมกับปล่อยซิงเกิลแรกที่มีชื่อว่าเซเว่นให้ติดตามกันในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ Central Embassy ค่ะ ทั้งนี้นอกจากจะเป็นวันปล่อยเดบิวต์ซิงเกิลของยอร์ชแล้ว ก็ยังเป็นวันที่จัดงานแฟนมิทติ้งและเป็นวันสำคัญของยอร์ชอย่างวันเกิดของเขาอีกด้วย เคลียร์คิวรอกันได้เลย และนี่ค่ะก็เป็นภาพโปสเตอร์ของน้องยอร์ชซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชมกัน ด้อมลำยองเตรียมตัวกันได้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ